เริ่มตัด ตัดเอาขนาดพอดีที่เราจะใช้นะคะ เสร็จแล้ว ตัดขอบก็ออก เราจะตัดขอบเอาไว้เพื่อทำเป็นสาย นะเราได้เสร็จแล้ว เรากะเลยค่ะ ตัดจนรอบนะคะ เรากะเอาเลยค่ะเราอยากได้ความลึกความ ตื้นขนาดไหนเรากะเอาเลย เราตัดให้ให้รอบ นะคะ เสร็จละเห็นไหมจะได้เป็นชิ้นงานเสร็จแล้วหักลงมา ครูก็สอด สลัก แล้วเราจะสอด ใส่จนให้รอบเลยค่ะ นี่คือการทำ สอดขัดให้ให้รอบเห็นไหมด้านในเป็นลักษณะนี้ เอาให้จนรอบเลยค่ะ ดีค่ะ เราสอนให้จน จบ เดี๋ยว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  เราสามารถทำเป็นกระเช้าดอกไม้ก็ได้หรือเอามาจัดเบรกก็ได้ ตัวนี้
ค่ะ
เรามาทำเป็นจานแทนเพื่อจัดเบรกได้ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยว ค่ะตอนจบเห็นไหมมันจะเหลือเส้นเราก็มา ตัดเข้า
ค่ะ
เห็นไหมคะ
สวย
ด้านหลังเราจะได้อย่างนี้ด้านหน้านี่ค่ะ
อ๋อทำหู
ค่ะทีนี้ทำหู เราอาจจะใช้เป็นสกอตเทปหรือเป็นยางรัดก็ได้
ค่ะ
ก็คือ ขอบที่เราตัดไว้นะคะ
ค่ะ
เราสอดเข้าไปรูไหนก็ได้รูนึง นี่ค่ะ
อืม
การที่จะทำ เนี่ยเราก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ เราสามารถจัดเป็นเบรก หรือเป็นกระเช้า
น่ารัก
วางสิ่งของน่ารักน่ารักได้ค่ะ
ค่ะ โอเคขอบ